รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันโรคตามข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ผู้หญิงทุกคนมีความเซ็กซี่ในแบบของตัวเองครับ วันนี้เราจะมาค้นหาไอคอนตัวแม่คนแรกของประเทศไทย ที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้สาวทุกวัยไม่หยุดแซ่บกับรายการ Sexy Mama ครับ
Sexy. Glamorous. Confident. Oh, sexy mama. Sexy mama.
เซ็กซี่มาม่าคนแรกของประเทศไทยจะได้ถ้วยรางวัลเซ็กซี่มาม่าพร้อมทั้งได้รับผลิตภัณฑ์และได้ร่วมงานกับเสี่ยวมี่แบรนด์สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำระดับโลกอีกทั้งยังได้ร่วมงานกับ Kantana Group จำกัดมหาชนและบริษัทในเครือกันตนา รวมของรางวัลมูลค่า ห้าแสน บาท Corolla Cross จี อาร์ Sport
พลังวันนี้เกินร้อยแรงมาจ้า
รู้สึกภูมิใจในตัวเองที่เราฝ่าฟันมันมาได้กับทุก อี พี
สวัสดีมาม่าทุกคนนะครับ วันนี้เห็นทุกคนเนี่ยมาในลุคใหม่ แล้วก็ดูดูเด็กลง
ก็วันนี้แต่งตัวเลิศมากก็เลิศจริงๆอะค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มที่ใส่ ชุดสีดำ
วันนี้ขอต้อนรับมาม่าทุกคนนะครับ มาที่สตูดิโอกันตนาบางใหญ่นะครับ มาพิสูจน์ความสามารถและก็นำเสนอภาพลักษณ์ เพราะสิ่งนี้ครับเป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติที่จะทำให้ก้าวไปเป็นเซ็กซี่มาม่าใน quest วันนี้นะครับ มีชื่อว่า มาม่าไอดอลครับ
มันต้องเป็นอะไรที่เป็นเกาหลีเกาหลีแน่ๆ
ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดิฉันจะเป็นไอดอลค่ะ
สำหรับโจทย์มาม่าไอดอลมาม่าจะต้องเต้น cover แบบ battle กับเพลงนี้ครับ
ฟังเพลงเกาหลีทุกวันค่ะ เพราะลูกสามคนคือเปิดเหมือนกันหมด
เพลงก็จริงๆก็ไม่ได้ง่ายนะจ๊ะ เพลงก็มีความแบบหนืดความ groove ของเขาอยู่เหมือนกัน
เพลงนี้ชื่อว่า Next Level ของวง aespa ครับ
โอ้ยงง เพลงแบบโอ้ยงงคือท่ามันจะต้องเป็นยังไง
มันยากนะ ใครติดตามจะรู้ว่าใน TikTok อ่ะคลิปเยอะก็จริงแต่ไม่เคยลงคลิปเต้น เพราะว่าไม่ได้ไม่อยากเต้นอยากเต้นมากแต่เต้นไม่ได้
คนที่แสดงออกทางสีหน้าได้ชัดเจนที่สุด คือมาม่าเกียว ไม่ใช่ทางฉัน ไม่ใช่ทางฉัน
ไม่แน่เรายังไม่เห็นไง
นะเรายังไม่เห็นนะ
อาจจะแบบ
หน้าเขาได้นะคะ ลุคเขาได้นะคะวันนี้เออ
เอาจริงๆเราเป็นคนเต้นสนุกสนุกมาเต้นเป็นเรื่องเป็นราวหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ทางเราเลย
และใน quest วันนี้นะครับมาม่าจะถูกแบ่งออกเป็นสองทีมทีมละสี่คนครับทีมแรกก็คือมาม่าแจ๊สครับมาม่าไอ มาม่าญี่ปุ่น แล้วก็มาม่ามิเน่ครับ
เป็นการเต้นระหว่างทีมสองทีมทีม top ทีม bottom หรือว่าทีม Angel กับทีม Devil คะ
ส่วนทีมที่สองนะครับมีมาม่านก มาม่ายู มาม่าออมแล้วก็มาม่าเกียวครับ
เต้น cover แบบ battle ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าอยากชนะขาดลอย
เชื่ออย่างหนึ่งว่า inner เราอะทั้งสี่คนอะ แรงมากนะ
เรามาฟังกติกาของ Quest Mama Idol กันนะครับแต่ละทีมจะมีท่อนฟรีสไตล์เป็นของตัวเองซึ่งมาม่าแต่ละทีมนะครับจะต้องช่วยกันออกแบบท่าเต้นในท่อนนั้นครับ
ฟรีสไตล์ฉันก็คือตีลังกาค่ะ
คิดว่าคนที่ได้เปรียบที่สุดนะคะนั่นก็คือมาม่านกค่ะ
ได้เปรียบทางด้านไหนคะเพราะว่าทางด้านเต้นเนี่ยมันไม่ใช่เต้นยุคเก้าสิบแต่ว่าถ้าความได้เปรียบเรื่องของทีมเวิร์กเนี่ย
ใน quest นี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะแบ่งทีมกันแล้วแต่มาดามจะพิจารณานะครับผลงานเป็นรายบุคคลครับ มาม่าทุกคนได้ฟังเพลง Next Level ไปแล้วนะครับผมจะให้สิทธิ์ทีมมาม่าที่เป็น top three ได้เลือกครับว่าคุณจะเต้นฟรีสไตล์ท่อน A หรือท่อน B
เรามีสิทธิ์ของความเป็น top นั่นก็คือเลือก part เต้นค่ะ
เอายังไงดีพี่เอาท่อนไหน
เป็นอันที่สองนะที่มันมีความเป็นแรปมากกว่าเนาะ
จังหวะมัน
โอเคนะ
โอเค
ได้
เราเป็นท่อนสอง
ท่อน
เปิดมาที่เขา
พวกเราเป็น
ขาแรปมันเนาะโอเคจัดไป
พวกเราเป็นสายแรปโยโยโย่เราก็ต้องเอาท่อนสองนะคะ
เพราะฉะนั้นนะครับมาม่าอีกทีมจะต้องทำท่าฟรีสไตล์ในท่อน A นะครับ
ถ้าดิฉันได้เป็นฝั่งที่เลือกดิฉันก็จะเลือกให้ดิฉันได้เปิดตัวก่อนค่ะ
ผมเชื่อว่ามาม่าทุกคนนะครับคงอยาก dance กันเต็มที่แล้วนะครับ เรามาพบกับ expert ใน quest นี้ของเราครับผมขอต้อนรับครูกะทิทิวาวันเกียรติเลืองชัยครับ
อุ้ยพอเห็น expert นะคือเขาเป็นเกาหลีเกาหลีอ่ะน่ารักมาก
ครูกะทินะครับเป็นคนออกแบบท่าเต้นให้กับศิลปินชื่อดังมากมายนะครับ คลิปเต้นบนสื่อโซเชียลของครูกะทิเนี่ยมียอดวิวกว่าสิบล้านเลยทีเดียวครับ
เป็นแบบไอดอลใน TikTok
เราเคยเห็นใน TikTok ไถ feed ก็เจอค่ะเต้นน่ารักน่ารักอยู่
ค่ะ การเต้น cover นะคะ มันไม่ใช่แค่เป็นทีมเวิร์กอย่างเดียว แต่ว่าเราจะต้องแสดงความเป็นตัวตนของเราออกมาด้วย เพื่อที่จะสื่อให้คนดูว่าแบบเราเป็นคนแบบไหน แสดงออกมาทางสีหน้าท่าทางทุกอย่างร่างกายของเรา เพื่อที่จะเป็นไอดอลให้ได้ค่ะ
นี่ไอดอล เก้าสิบ วันนั้นเราไอดอลวันนี้เราก็ต้องไอดอล
นอกเหนือจากความสวยงามก็คือสมาธิและก็จดจำท่าเต้น ให้กล้ามเนื้อของเราจำได้ให้มันอยู่ในสายเลือดเลยค่ะ
ที่เป็นหัวใจของ quest นี้นั่นก็คือภาพลักษณ์ของมาม่าทุกคนค่ะ
ความพร้อมเพรียง การทำงานเป็นทีม ความคิดสร้างสรรค์ และได้รับความสนใจจากมาดามมากที่สุดนะคะ
สไตล์การเต้นเกาหลีกับ เก้าสิบ ก็ต่างกัน ก็ต้องทำการบ้านหนักเหมือนกัน
มาม่าทุกท่านทราบโจทย์และเกณฑ์การตัดสินไปแล้วนะครับ ผมขอเชิญมาม่าไปซ้อมกับ expert ได้เลยครับ
ก็คิดว่าตัวเองจะทำเต็มที่ work ไม่ work เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เรียนกับครูกะทิตื่นเต้นค่ะ เราจะเก็บเกี่ยวความน่ารัก ความไอดอลความเป็นแบบ cover
Expert นะคะ ก็สอนเป็นขั้นตอน step แล้วก็ให้นับจังหวะให้ได้
อ่าค่อยไปก้าวไปข้างหน้าหนึ่ง
วันแรกเราก็ได้ต่อท่าเลยค่ะ ว่าต้องทำท่ายังไงบ้าง
ทุบห้าหกทุบเจ็ดแปด
แบบว่าไม่เคยเต้นอะไรเงี้ยมันก็ดูน่ารักดีเหมือนกันนะ เออ ก็ได้มาลองทำอะไรใหม่
ๆ หนักใจค่ะ skill การเต้นคือติดลบหนึ่งพัน
โอเคอีกรอบหนึ่งนะคะห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งเก็บสองสามห้าหกเจ็ดแปด
มันก็ยากนะ แล้วเราก็ต้องเต้นเป๊ะตามท่อนต่าง
ๆ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นยิงปืนมันจะไปที่หนึ่งและสองได้
ห้าหกเจ็ดแปดมันปะไทยมันอีหยังอะมือเฮ็ดจังไดแงกแงกแงกเฮ็ดได้พอใส่แงะนี่ล่ะ
พอแล้วเราจะเกมค่ะเอาแล้ว
ก็จะสงสารเหมือนกันเพราะว่าน้องอายก็เต้นไม่เป็นเลยยูก็เต้นไม่เป็นเลยเหมือนกัน
เป็นคนจับจังหวะไม่ถูกแขนไปค่ะไม่ไปค่ะไปแขนไม่ไปเก่งอะมันแบบตรงเนี้ย
แต่ตอนซ้อมยูก็ทำได้นะ ถึงแม้ท่ามันจะไม่ถูกแต่ว่าเหมือนยูก็เปิดใจรับอะ
แบบมันๆเลย
โชคดีที่มีมาม่านกเขาก็จะแนะนำเราแล้วก็ช่วยช่วยไกด์เราด้วย
สองสองสามสี่ยืน ยืนเราต้องแบบนี้เป็นอย่างนี้เออเป็นอย่างนี้ปึ๊บพลิกกันทีเดียวหนึ่งท่า
แม่นกช่วยยูเยอะมากยูว่าแบบถ้าไม่มีแม่นกอะ ตุยกว่านี้อีกนะ
หนึ่งท่าไป หนึ่งชา
แต่ต้องลองดูว่าฟรีสไตล์จังหวะที่เราจะได้ท่อนนั้นน่ะ มันจะใส่ท่าอะไรของเราได้บ้าง
หนึ่งสองสามสี่
ท่าฟรีสไตล์ทีมเราอ่ะมันอยู่ในท่าของท่อนแรปค่ะ ซึ่งแต่ละคนจะได้โซโล่ในส่วนของตัวเอง
ปล่อยตามธรรมชาติแต่ละคนเลย เพราะว่าท่าอื่นๆเราต้องจำไว้อยู่แล้ว
เอาจริงๆนะ ครั้งแรกอะหนักใจ แต่พอทำไปเรื่อยๆ อะไรที่ทำซ้ำๆ เราจะจำได้
คีย์อยู่ที่ อย่าใช้นี่ ใช้นี่ ใช้ doing brain ค่ะ
ยูบอกเลยว่ายูอ่ะเป็นคนที่ไม่มีพรสวรรค์ เพราะฉะนั้นพรแสวงต้องเข้า อย่างน้อยที่สุดอะพยายามแล้วอะไม่ชนะใครก็ชนะตัวเองนะ